โอ้ยฝากเลยแต่ก่อนหมอลำงมหูเดี๋ยวนี้ไม่งมเลยเด้อเบิ่งลูกหลานไอ้บอการป้องหูนี่คือฟังเสียงตัวเอง ถ้าป้องแล้วเสียงมันจะได้ยินถ้าปลดมือออกไม่ได้ยินลองทำดูหน้าหลานนะ ถ้าใครฟังแคนไม่ชัด พอแคนเป่าขึ้นมาลองเอามือมาเอามาป้องหูนี่เสียงแคนจะชัดเจนเลยถ้ากลัวตัวเองลืมเสียง โอ้ โอ้ยบุยมาเสียงสูงแทนบาน อันนี้ไม่ใช่ความผิดหมอแคนนะความผิดฉันเอง ดูยืนท่านี้คิดหากรลำไม่ได้ ยืนท่านี้คิดได้ สุภาพสตรียืนในลักษณะนี้สุภาพบุรุษเขาจะเอายังไงก็ได้เอายังไงก็ได้สุภาพสตรีก็ต้องแบบนี้ โอ้ย ละเพิ่นจังว่าบุญกุศลหลายล้น ที่คนเฮาทั้งหลายร่วมโครงการอันยิ่งใหญ่ ถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาของชาวไทย ทินอีสานด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้านหมอลำก่อนเอิ่นว่าประยุกต์กะไดหรือเดิมเขา ได้ดังกัน เอาเสียงลำเสียงแคนแดนอีสานดังก่อนเป็นทำนองพื้นบ้านเก่า เอาภาษาพื้นบ้าน นำมา ตาม แม่นใส่ก่อนนำมาตางแม่นใส่ก่อนอ่อนสอนเด้ โอ้ยนา โอ้โอ้โอ้ยเด้อ โอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ยเด้อ เฮาบ่ท่านได้ลงในตัวจะเฝ้าลงนี่จากเฮาก่อน อันนี้มันลงได้หำโอดเศร้าโลดได้นี่ คันลงแค้นแบบนี้ยายเศร้าล่ำเด้ ไปจังสี่ยายจังสี่ล่ำต่อ อันนี้ขอสำบายกับทุกท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพลูกหลานเอ้ยดีใจหลายได้มาพบห่วมโครงการนี้ ภูมิปัญญาเขามีไว้บ่ไปไกลดอกลูกเต้าคิดเบิ่งแน่มูลมั่งนำเอามาเผยแพร่ออกขยายให้กว้างลูกหลานสิได้ แนมเห็น สิ่งเหล่านี้เอิ้นว่ามรดกมีกันมานมนานตั้งแต่หลานคันยังหน่อยหรือคุณยายชวีวันก็ยังหน่อยถอยคืนไปความเก่าเอามาติดต่อไว้บ่หายสิ้นเจ้าเปลี่ยนแปลงบ่บอกแจ้งแจ้งเอิ้นว่ามรดกตกมาเป็นสมบัติภาคอีสานนอเฮาไว้แม่นอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ไทยอีสานไปแดนไหนก็แล้วแต่มีเสียงแคนดังแง่ มีเสียงลำกล่าวร้องคนก็ห้องว่าอีสาน อันนี้มรดกพื้นบ้านตั้งแต่เก่านั่นหึง ให้ลูกหลานพากันจำแต่ให้ไปถึงที่คุณความดีกลับมาสนองเจ้าเอามูลมั่งไปเผยแผ่ฝากไว้แน่ฝากน้ำลูกและเต่าเยาวชนผู้น้อยกำไว้ก็อย่าลืมผู้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนั่นเอิ้นว่ากลางคนผลที่เฮาทำดีบ่สูญหายไปใส่สิโยน้ำมันเจ้ามรดกเดิมเข้าบ่ไปไกลจากลูกดอกบอกว่ายังอยู่ข้างอีสานบ้านเจ้าถิ่นเฮาเอาละพ่อซ้ำนี่ฝากไว้ก่อนเป็นก่อนอำนำเอามาสถิตยกประเด็นให้เห็นหูโปรดฟังดูบทนี้แม่ใหญ่ชวีวังสิเว้าต่อ ขอเว้าเรื่องสังขาร สังขาราสังขารบ่ว่าลูกและเต่าจนเท่าแม่ใหญ่หวีเกิดมาใช่ในชาตินี้เอิ้นบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายสังขาราสังขารบ่เที่ยงตรงคงที่บ่มีไผสิหนีเว้นความตายดอกทุกทานม้วนลูกหลานนั่งอยู่นี่ฟังแล้วให้ ต่อ จังบาโลกากวงจักรวาลพื้นแผ่นแดนสมุทรใจกว้างขวางกันพัดสุเมนเป็นเวอร์วางจางปังสุดประมาณ จักรวาลเวหาห่างดินแดนฝ่าที่ว่าราตรีขันขึ้นวันสลับคูสุริยันจันเจิดจ้าดาราลงเจ้าคู่กันมนุษย์เฮาทุกชาติชั้นเกิดในโลกโลกาชื่อว่าคนจิตใจสูงกว่าทุกอันทัน ขา ความเจ็บตายนั่น เกิดแก่เจ็บตายนั่นอนิจจังมันบ่เที่ยงทางสิหลบหลีกเลี่ยงไปได้กะบ่มีดีกับชั่วเท่านั้นเป็นสิ่งอมตะเฮาสิละสังขารก็อยู่ ยงคงที่บ่มีพังเพมางสูญหายได้เป่าตาบต่อเท่าดินฟ้ามนทวายทายทอดไว้บอกเราเป็นประวัติสัจจังเลอมตะวาจาบ่ตายมันลายสิ้นถือเป็นสินสมบัติสร้างมรดกตกทอดหอดลูกหลานหมู่เจ้าไปถึงเผา พวกหมู่เลนไปถึงเผา พวกหมู่ลอนอ่อนสอนเด้ โอ้ยเด้อ โอ้ย เฮ้ย เด้อ